พอดีแฟนเอ้ยอันหั่นอันชีดมาเหอค่ะมาค่ะชีดก็กินกับใบแดงแฟนเอ้ยซีกินใบขาวเพิ่นก็ไปนั่งอยู่อันเบิ่งอันพันแข่งอันรถจักรยานค่ะอก็ค่อยๆชีบไปบริอันบริเวณน่ะเนาะ ja een talent en uh, die is zeker een mooie toekomst en uh, zijn ook met twee dat is heel, heel belangrijk want dat gaat uh, later in de koers nog uh, heel tactisch zijn dus uh, als je het uh, เราเอ็ยกันไปเอดอาหารค่ะเอดกับเขา เอาคำสัญกรณ์บนรถคันหนอเราค่อยเจอกันคลิปหน้าค่ะกินขา้าวแซ่บนอนรับฟันดีด้วยจ้าสวัสดีได้เจอทุกตาพาฟันค่ะยุ่งำเนอเฮือนค่ะตอนนี้อาการเริ่มลดลงมะอาการเริ่มลดลงก็นั่งคุยกันไปน้ำเนะค่ะนั่งกันมมงเอ้ยนะ่าพาแต่เขาบอกว่าเสือ เพื่อนสิบอกว่ามาได้จจเดอ้อมานั่งจิบใบแดงกับทุกตาผาฝันน้ำองุ่นค่ะค่อยๆจิบไปเบาๆซาๆเดี๋ยวเเดอมาค่ะ ไว้ก็ทํามาจากอังุ่นเนาะคะ่ะเนาะอังุ่นทั้งมีทั้งสีอันสีเขียวเขียวเข้มเขียวอ่อนเนาะคะ่ะเนาะโอ้ขาวขาวมันมีหลายพันไหมบออังุ่นแดงอังุ่นสีอันสีมังกรุตก็มีค่ะสีแดงเข้มมันก็มีหลายอู้เยอะแยะค่ะพันอังุนนี่เยอะๆๆเลยพ่นก็มีความอันเอามามักเนาะคะ่ะเนาะมาอัน เอามาเสื้อนีอย่ยมันโถ่ใหญ่ๆเนาะแล้วก็เอาสมัยคนก็เอาคนเหยียบไลยบอกค่ะเดีย๋ยวนี้พักกันยังทำอยู่เลยค่ะเอาคนเหยียบคั้นน้ํมองุนนี่หลังบริษัทเขาก็ทําเปลี่ยนอันพวกอันเครื่องจักรเครื่องยนต์แต่ว่าอันธรรมชาติจริงๆนี่คือเอาคนเหยียบเหยียบน้ํมองุ่นแล้วก็ถึงได้เป็นกั้นกองถึงไปเสื้อนะมันมักไว้เนะาะก็จะมาเปลี่ยนอันหวาย่ะ่าป้ฮัลโหล แฟนเว้ยมาพอดีมาเสาวสักคนเนาะเจ้าเจอกันคลิปหน้าเดทจัดเด้อสวัสดีค่ะวัเนี้จะเนี่ย แต่เดี๋ยวเพิ่มบอกว่ารถแข่งรถจักรยานเลี้ยวระบเกินก็เลยเซ็ตเบิร์นเอาบอกเป็นเติค่ะอีกแคปดานนียก็เซ็ตไปยอโอเคนลบมาม่ิตเอานมานั่งเ้ยคำจันการเจอกันคลิปนะคะ